สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่หวังจะสมหวังไหม ทุกคนมีความหวังนะ แม่หมอก็มีความหวังค่ะ ถึงแม้ชีวิตจะมีอุปสรรคมากมายเหมือนกับคุณ แต่เราก็ยังมีความหวัง แต่เราไม่คาดหวังแค่นั้นเองค่ะ มีความหวัง มีความฝัน แต่เราไม่คาดหวังว่ามันจะต้องได้ เพราะว่าเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเราผิดหวัง อ่า ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าสิ่งที่คุณคุณคาดหวังไว้เนี่ย อ่า จะได้หรือเปล่านะ สิ่งที่คุณหวังจะได้สำเร็จสมดังใจหวังไหม อ่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า มาดูดีกว่า สิ่งที่หวังจะได้ดังใจหวังไหม ดูสิว่าคุณหวังอะไร สามดาบ สามดาบนี่บ่งบอกความผิดหวังมาตลอดไหมเอ้ย ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าคุณผิดหวังมามาตลอดเราคือเพื่อนกันนะคะ <laughs> เราคือเพื่อนกัน เพราะแม่หมอเป็นคนที่เหมือนคุณนะคะ หวังอะไรในชีวิตนี่นะไม่เคยสมหวังเลยอะทั้งทั้งที่ความหวังเนี่ยมันคือความพยายามในการทำนะ บางทีเราทำงาน เจ็ดแปด ปีเนี่ยกำลังจะสมหวังแล้วอะมันพังทลายในพริบตาเนี่ย โอ้หัวใจนี่แหลกละเอียดร้าวฉานไปเลยค่ะ คุณก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่รู้สึกว่าผิดหวังมาตลอดถูกไหมผิดหวังจะรู้สึกไม่อยากจะหวังแล้วใช่ไหมล่ะ อืม หกเหรียญ อืม The Emperor สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้า มาดูความฝันความหวังของคุณก่อน ความหวังของคุณน่ะ คุณหวังอยากจะได้ครอบครัว เอ่อ อยากจะได้คู่ครองความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น หลายๆคนเนี่ย ในที่นี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะครอบครัวสามีภรรยานะ แต่อาจจะหมายถึงครอบครัวที่เป็นเครือญาติพ่อแม่ลูกหลานต่างๆนะคะ บางคนแบบเครือญาติมีแต่ถล่มใส่กัน มีแต่ชิงชังกัน ใส่ร้ายกัน แก่งแย่งมรดกทรัพย์สินกัน อืม หรือไม่ก็มีแต่การแย่งคนรักกันก็ยังมีเลยนะ ทีนี้เหมือนกับว่าชีวิตของคุณน่ะ คุณเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้สำหรับครอบครัวของคุณเสมอนะ ครอบครัวคนรักของคุณน่ะ คุณเป็นผู้ให้ตลอดเลยอะ แต่คุณให้แล้วคุณไม่เคยได้ได้รับอะไรกลับมาเลย เหมือนกับว่าให้แล้วเขายังไม่รู้จักพอ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำไปน่ะ คุณกลับรู้สึกมีแต่ความเจ็บช้ำอ่ะ เจ็บ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ให้น้อยเกินไปก็โดนด่า อืม ให้ไม่ถูกใจก็โดนด่า ทั้งๆที่เป็นผู้เพียรพยายามที่จะหาให้ตลอดถูกไหมคะ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อครอบครัวนะ แต่เหมือนครอบครัวไม่ไม่รักคุณเลยอะ เหมือนคุณแบบ เป็นลูก เป็นลูกชังเหรอ เป็นลูกที่แบบมีหน้าที่ หาเงิน หาทรัพย์สิน มีหน้าที่ปรนเปรอความอยากของคนในครอบครัว แต่คุณไม่ได้รับความรักหรือความอบอุ่นจากคนในครอบครัวคุณเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสุขทางใจและ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณเอง หรือว่าจะเป็นสามีคนภรรยาของคุณก็ตามนะมีหน้าที่ขวนขวายให้อย่างเดียว แต่ชีวิตเจอเจอแต่ความ ความปวดร้าว ความสิ้นหวัง มีแต่คำพูดที่ด่าทอคุณ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกกำลังใจมันถดถอยอ่ะ มันหดหู่ มันเจ็บปวดร้าวอยู่ในใจนะ แต่แม่หมอเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม เป็นคนที่อภัยทานคน ก็เหมือนแม่หมอเนี่ยไม่ว่าเราจะโดนอะไรจากใครก็ตามที่สุดแล้ว เรารู้สึกว่าอ่ะถ้าหน้าที่มันคือผู้ให้เราก็ให้ไป บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะคาดหวังว่าอยากให้คนในครอบครัวคนรักของคุณเนี่ยหันมาเอาใจใส่คุณบ้าง หันมาถนอมน้ำใจคุณบ้างนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่เคยได้เจอเจอสิ่งเหล่านั้นมาเลย เอ่อ ความหวังสิ่งแรกของคุณคือคุณต้องการ ความรัก กำลังใจ การถนอมน้ำใจจากคนที่คุณรักเขา จากคนที่คุณให้เขานะคะ โดยเฉพาะคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครอบครัว ความหวังอย่างที่สองของคุณคือตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนหวังอยากได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอะ แต่มันไม่ได้ไง ไม่ว่าจะเพียรพยายามขนาดไหน ไม่ว่าจะมีผู้สนับสนุนขนาดไหน จะเป็นนายก จะเป็นสส จะเป็นรัฐมนตรี จะอะไรก็ตาม มันเหมือนกับ เฮ้ย มันมีแต่อุปสรรคมะ มันมีแต่ความผิดหวังอะ บางทีคุณแค่บอกว่า ฉันขอแค่มีงานที่มั่นคงอะ มีงานที่มั่นคงเพื่อจะมีเงินไปจุนเจือคนอื่น มีงานที่ทำแล้วมันมีความสุข มีงานที่ทำแล้วแบบ เอ่อ ผู้คนน่ะให้การสนับสนุนให้กำลังใจเนี่ยได้ไหม เพราะทุกวันนี้ที่เจอแต่ที่ทำงานเป็นอะไรคะ เป็นประเภทเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงดี อิจฉาริษยา เสียดแทงน้ำใจกัน ชิงดีชิงเด่นกัน อะไรแบบเนี้ย หาความจริงใจต่อกันไม่เจอ คุณอาจจะเป็นคนที่รักพวกพ้อง แต่พวกพ้องเขาอาจจะไม่ได้รักคุณไง อืม เขาอาจจะเห็นคุณเป็นคนที่แบบว่า ใช้ได้ใช้ เก่งใช่ไหม เขาอาจจะมองคุณว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนหยิ่งใช่ไหม อัด อัดงานมันไปเลย เต็มที่ ไม่ได้สนใจเลยว่าคุณเหนื่อยไหม กับงานที่ต้องรับผิดชอบ เออ ไม่ได้สนใจเลยว่าคุณได้พักผ่อนหรือเปล่า สนใจแค่ว่าคุณทำ แล้วเขาได้ผลงานไป คุณก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย บางทีฉันก็อยากได้งานที่แบบ ไม่ไม่ใช่ว่ารับผิดชอบแค่งานอะแต่ให้คนเห็นค่าในความพยายามของคุณด้วยคือให้เข้าใจความรู้สึกของคุณบ้างนะคะคุณแค่ตรงนั้นคุณแค่ต้องการตรงนั้นถามว่าคุณทำงานให้เขาได้ไหมโหเต็มที่ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบงานเต็มที่สูงส่งมากทำเพื่อคนรอบทิศในองค์กรได้ คุณแค่ต้องการความจริงใจ จากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านายจากลูกน้องบริวาร ซึ่งดูเหมือนว่าจะหายากเหลือเกิน ในสิ่งที่คุณ ทำงานมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณก็เลยหวังนะคะหวังว่า ตำแหน่งงานอะตำแหน่งอะไรก็ได้คุณให้งานเขาให้งานคุณหนักขนาดไหนคุณก็ทำให้เขาได้ ขอแค่แบบถนอมน้ำใจกันบ้างเห็นคุณค่ากันบ้างไม่ใช่ ทำงานให้แทบตายเนี่ยคำขอบคุณยังไม่มียังมีแต่ซ้ำตำตำหนิซ้ำมีแต่แย่งผลงานซ้ำมีแต่แบบ หักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยนินทาอิจฉาริษยากันมันรู้สึกแย่เนาะไม่ว่าจะเป็นงานงานแบบในองค์กรเอกชนหรือว่างานในรูปแบบราชการก็ตามอ่ะมันเหมือนกับ จะทำอะไรก็ตามอ่ะมีแต่ต้องเป็นสินบน สินบนการตอบแทนความจริงใจไม่เคยมีให้เลย คุณบอกว่าคุณอยากจะทำงานที่มันแบบ ทำงานแล้วสบายใจอ่ะทำงานแล้วมีแต่คนจริงใจอ่ะไม่หักหลังกันไม่เน้นผลประโยชน์กันอ่ะมีบ้างไหม เออคุณใฝ่ฝันตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือการงานก็แล้วแต่นะ มันเหมือนกับชีวิตคุณคุณไม่เคยเจอคนแบบจริงใจอ่ะ ไม่เคยเจอใครที่รักคุณจริง รักคุณจริงมีแต่คนพร้อมที่จะ ทิ่มแทงหัวใจคุณหักหลังคุณตบัดสัตว์กับคุณ ได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินได้หมด คุณก็เลยรู้สึกว่าในตัวตนของคุณมันมันค่อนข้างจะแย่นะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีอะไรดีนะคุณมีอะไรดีพร้อมเนี่ยค่ะไม่ว่าจะความสามารถ จิตใจที่ดีความรักผู้อื่นไอเดียที่เก่งวิสัยทัศน์ที่ดีคุณมีหมดเลยค่ะแต่คุณขาดซึ่งความรัก ขาดซึ่งความรักที่แท้จริง แล้วมันหาไม่เจอแค่นั้นเองนะคะทีนี้ สิ่งที่คุณคุณหวังคือคุณหวังอยากจะได้แบบ ครอบครัวที่ดีคนที่จริงใจรักคุณคนที่พร้อมที่จะมาดูแลคุณความรักไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะมาเอาเงินจากคุณไปกอบโกยจากคุณไปไปให้คนอื่นไม่ใช่รักที่มันมีแต่สามเศร้า คุณอยากได้รักที่มั่นคงรักที่เปย์คุณช่วยเหลือคุณดูแลกันรักที่มีครอบครัวอบอุ่นงานที่มีความมั่นคงงานที่มีแต่ความจริงใจต่อกันคุณอยากได้ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่คุณเจอเจอสิ่งที่คุณหวังอ่ะ สิ่งที่คุณหวังอ่ะคุณจะสมหวังไหม มา สิ่งที่คุณหวังมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คุณเพียงคนเดียวที่คุณปรารถนานะ แม่หมอเชื่อว่า คนมากมายบนโลกใบนี้เนี่ยรวมถึงแม่หมอด้วยแหละ ปรารถนาสิ่งนี้เหมือนกัน ซึ่งยิ่งในปัจจุบันนี้ยิ่งหายากนะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนสนิทที่คบกันมาสามสิบปีแล้วจะไม่แทงสามดาบให้กับคุณ ต่อให้คบกันนานขนาดไหนสถานการณ์จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนั้นน่ะรักเราจริงไหมซื่อสัตย์กับเราจริงไหมตราบเท่าที่ไม่มีสถานการณ์คุณจะไม่เห็นจิตใจแท้ ของคนหนึ่งคนนะคะระยะเวลาไม่ใช่สิ่งพิสูจน์สถานการณ์คือสิ่งพิสูจน์นะคะ อ่า <laughs> ซึ่งคุณเจอสถานการณ์เนี้ยมาบ่อยๆเนาะเห็นคนมาก็เยอะค่ะเพราะว่าดูสิโดนแทงจึกจึกจึกตลอดเวลาแม้ทุกวันนี้อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ ทำดีแทบตายนะก็ยังโดนแบบจึกจึกจึกมา <laughs> โอเคแหละ คุณก็ หาเสื้อเกราะค่ะมามาสวมมาค่ะมันจะได้แทงไม่เข้าเนอะ <laughs> หาเกราะป้องกันตัวเองเกราะป้องกันตัวเองคือการปล่อยวางการนั่งทำสมาธินะคะการไม่แคร์ไม่สนไม่สนใจอะไรนะคะ ใครคิดไม่ดีใครอะไรไม่ดีมันเป็นกิเลสของเขาไม่ได้กิเลสของเรานะ นั่นคือเกราะป้องกันนะคะใช้หลักธรรมเป็นเกราะป้องกันมาดูดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่คุณ หวัง คุณจะสมหวังไหม บางคนอยากได้ตำแหน่งสูงส่งอะสมหวังหรือเปล่า อ่า Queen of Cup The Strength Hermit แปด แปดถ้วย The Sun บางคนปรารถนาอยากจะเข้าสู่ทางธรรมด้วยว่าโดนหอกโดนมีดโดนดาบ ไม่ใช่แค่สามดาบอะอาจจะมากกว่าสิบดาบชนิดที่ว่าแทงทะลุหัวใจจนปนปี้ไปหมดแล้วแหละประมาณว่าฉันเข้าสู่ทางธรรมดีกว่าสมหวังไหมจะได้บรรลุบรรลุค่ะคุณจะได้บรรลุโสดาบันนะคะถ้าใครที่ปรารถนาเข้าสู่ทางธรรมเพราะคุณ ผ่านวิกฤตของความทุกข์และปล่อยวางมาได้แล้วนะคะยังไงคุณก็จะบรรลุได้ ยุคนี้เป็นยุคที่บรรลุโสดาบันกันได้ง่ายและเยอะนะคะโดยเฉพาะคารวาสนะไม่ได้เกี่ยวกับพระสงฆ์หรือชีหรอกนะ ตัวคุณเองสิ่งที่คุณรอคอยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังมานานสิ่งที่คุณเพียรพยายามสิ่งที่คุณเคยได้มาแล้วสูญเสียไปก็ดีสุดท้ายแล้วคุณจะได้มันมา เดอะซันขึ้นเห็นไหม ฟ้ามันมืดไปแล้วเนี่ยมันก็มีวันใหม่เกิดขึ้นมาถูกไหมคะชีวิตที่ผ่านมาของคุณมันมีแต่ความมืดมิด มันมีแต่ความโดดเดี่ยวเนาะมันมีแต่ความอ้างว้างยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อืมแต่ไม่เป็นไรนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งของคุณด้วยการหรือด้วยอาจจากการที่องค์ของคุณดูแลคุณอ่าหรือการปฏิบัติทางธรรมของคุณก็ดีมันจะนำพาคุณไปสู่การมีชีวิตใหม่ การเริ่มชีวิตในวันใหม่ที่เป็นพระอาทิตย์ทอแสงอะฟ้าสีทองผ่องอำไพในชีวิตคุณนั่นแหละพูดง่ายๆวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะได้รับเกียรติยศ ชื่อเสียงความมั่งคั่งความร่ำรวยความรักความมีผู้คนนับหน้าถือตาคุณนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังมาตลอดแล้วมันยังไม่ได้มาในวันนี้วันข้างหน้าคุณจะได้มันมานะคะ ไม่ใช่มาแบบธรรมดาด้วยมาแบบมียศมีศักดิ์สูงคุณจะได้คู่ครองที่มียศศักดิ์หน้าตาดีสวยหล่อ มีกิจการที่มั่นคง มีฐานะอะค่ะมีฐานะอาจจะมีระดับแบบชื่อเสียงระดับโกอินเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้าก็ดี นายทหารใหญ่ก็ดี เป็นพวกดารานักร้องนักแสดงศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ดีคุณอาจจะได้คู่ลักษณะแบบนี้ที่เขาจะมาเปย์มาดูแลคุณหกเหรียญน่ะมาดูแลคุณตลอด ให้คุณได้อยู่อย่างมีความสุขได้นะคะ และเขาก็จะหลงไหลคุณมากด้วยนะคุณจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ คุณจะมีอำนาจในนำตำแหน่งหน้าที่ตำงานที่สูงมาก มีหน้าที่ในการบังคับบัญชาการควบคุมคนได้นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนมันเป็น random เนาะแต่หลายๆคนอาจจะมีอำนาจไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็อาจจะมีอำนาจมียศศักดิ์ที่สูงที่จะคุมเหล่าทหารคุมเหล่าผู้ชายได้ด้วยซ้ำไป ก็ไม่รู้แหละนะว่าเป็นใครเพราะมันเป็น random ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงที่สูง มีทหารอยู่ในมือมีข้าราชการอยู่ในมือมีข้าราชบริพารที่จะดูแลคุณนะคะ พูดง่ายๆว่าคุณจะมีครอบครัวที่ อบอุ่นครอบครัวที่มีชื่อเสียง มีฐานะ มียศศักดิ์ มีบุตรที่ดีด้วยนะคะ ไอสิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันจะได้มาแน่นอนแน่นอนนะคะดังนั้นอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งถอดใจบางครั้งมันก็ต้องมีเวลาของมันนะ เรามาดูไพ่พิฆเนศสักหน่อยเนาะว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมตัวคุณในวันข้างหน้าน่ะสิ่งที่คุณใฝ่ฝันบางคนอาจจะไม่ใช่ใฝ่ฝันเล็กๆนะใฝ่ฝันระดับที่สูงมากคุณจะได้เป็นระดับนั้น บางคนอาจจะได้เป็นถึงเกี่ยวข้องกับระดับเชื้อพระวงศ์เลยก็ได้นะ แบบเป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าชายอะไรอย่างนี้ได้นะ ร่ำรวยแล้วก็อาจจะมีคนแบบ มีคนรู้จักในระดับทั่วโลกอะโกอินเตอร์นะคะไม่ใช่ระดับเล็กๆอะ อือฮึ มาดูดีกว่าว่าองค์พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม บางคนอาจจะได้ปกครองบ้านเมืองด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้หมดนะ ตามหน้าไพ่นี้ไม่ได้ระบุเพศนะคะ แต่คือจะมีคนที่ นับหน้าถือตาให้ความเคารพให้ความยกย่อง คือคุณจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนั้นได้นะคะ ผู้คนจะศรัทธาจะยอมรับในตัวคุณได้ แม่หมอไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร เพราะมันคือ Random คุณก็ฟังเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นใครสักคนหนึ่งก็ขอให้สุขสมหวังและขอให้ทำหน้าที่เพื่อคนมากมายนะคะ ฝากฝากถึงตรงนี้เนาะ ตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่อพยพโยกย้ายถิ่นฐานบ่อย หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคู่ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้นะ เป็นคนที่ขี้จุกขี้จิก ขี้ หึงขี้หวงขี้อีโก้ขี้ควบคุมขี้ออกคำสั่งนะคะ <laughs> บางคนอาจจะผันชีวิตไปเป็นคุณนายอ่ะคุณนายอยู่เฉยๆก็ได้นะ เออ ถ้าตามหน้าไพ่นะคุณจะได้มาใครฝันอะไรอ่ะใครหวังอะไรอ่ะได้ สุขสมดังใจหวังเลยค่ะไม่นานนี้แหละเร็วๆนี้ได้แน่นอนนะคะ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่คุณจะทำงานอะไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ถ้าคุณรู้สึกอ้างว้างถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครเนี่ย จำไว้เสมอนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบอุ้มคุณอยู่ตลอดเวลาคุณแค่ไม่เห็นเขาคุณลองทำจิตให้นิ่งๆสิ แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ของคุณ เอ่อจะเป็นบรรพบุรุษคุณก็ดี องค์ที่ดูแลคุณก็ดีเขาโอบอุ้มคุณตลอดเวลาดูแลคุณตลอดเวลาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและเขายังคงจะดูแลคุณต่อไปเรื่อยๆนะไม่ว่าวันข้างหน้าคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหน อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนนะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาโอบอุ้มดูแลคุณอยู่เนาะ อืมเขาเรียกว่าคุณจะได้รับการสนับสนุน อาจจะมีคนมาสนับสนุน มาส่งเสริมมาอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะแบบที่มันไม่คาดคิดคือคนคนเก่งคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะเข้ามาในชีวิตคุณมาอุปถัมภ์มาดึงคุณไปสู่ที่สูงมาดึงคุณไปสู่ในที่ที่มีความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความมั่งคั่งได้นะคะ อืมอืม แล้วคุณก็จะมีบริวารที่แบบพร้อมที่จะให้คำชี้แนะคือมีกุนซือนะคะคอยที่จะทำงานร่วมกับคุณให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้โดยกุนซือเหล่านี้จะเป็นคนที่มีความคิดที่ชาญฉลาดนะคะมีคนที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็เป็นคนขององค์เทพเขาด้วยนะคะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่เบื้องบนเขาคัดมาให้กับคุณอยู่แล้วนะคะดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะ อืมเขาจะปกป้องคุ้มครองคุณ ทุกๆวิถี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องหวั่นไม่ต้องกลัวในสิ่งที่คุณจะทำเข้าใจว่าตามหน้าไพ่บางคนสิ่งที่จะทำมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะใหญ่โตและอาจจะเสี่ยงภัยอันตรายได้ถูกไหมคะแต่ทีนี้ไม่ต้องห่วงนะคะองค์เขาบอกว่าคุณจะปลอดภัยคุณจะได้รับการคุ้มครองการปกป้องเสมอนะคะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมยังไงยังไงคุณก็จะปลอดภัยนะ ให้ทำอย่างกล้าหาญเขาบอกนี้นะคะกล้าหาญที่จะทำกล้าหาญที่จะลุยถ้าคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำแล้ว อย่ากลัวอย่าหวั่นไหว อย่ารู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวังลุกขึ้นมาทำค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ทางโลกหรือหน้าที่ทางธรรมหรือบางคนต้องมีหน้าที่ปราบผีปราบวิญญาณเข้าทำสมาธิทำหน้าที่เลยค่ะไม่ต้องหวาดกลัวนะคะเออทุกๆองค์เนี่ยเขาจะช่วยให้คุณการทำงานเป็นไปด้วยความสำเร็จด้วยดี อ่ามันจะ ทำให้คุณแบบถ้าคุณกลัวว่ามันจะมีการทะเลาะกันไหมอะไรไหมไม่ต้องห่วงนะมันจะมีความสามัคคีกันเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบหรือสิ่งที่คุณจะได้มาเพราะหลายๆคนตามหน้าไพ่ชุดนี้คุณจะมียศศักดิ์มีอำนาจที่สูงอะคุณอาจจะกลัวว่าคนจะไม่เข้าใจคนจะไม่สามัคคีคนจะทะเลาะกันแต่ถ้าเมื่อคุณไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยเขาจะสามัคคีกันเพื่อคุณได้นะคะเพราะสิ่งที่คุณทำนะมันเพื่อผู้อื่นไม่ได้เพื่อตัวคุณเอง เอ่อเอาง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในชนชั้นไหน คาดหวังอะไรอยู่เนี่ยคุณจะสุขสมหวังได้โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางปูทางและ ปกป้องคุ้มครองคุณไปตลอดจนมันสำเร็จได้นะคะ ก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ